เอา ต้องเอาเจ้า เอส เค มาเล่นน้ำแล้วครับ เนื่องจากว่า เจอทรายครับกระเด้าดึบๆเลย เดี๋ยวต้องเอาน้ำมาใส่ก่อนไม่รู้ว่า จะได้หรือเปล่านะไม่รู้จะวางงานกันหรือเปล่าวางสนุกหรือเปล่า จานไพ มารอลุ้นกันดู นะครับงานนี้ โกโก้ จะลื่นหรือจะรอด มารอดูนะครับ เล่นน้ำแล้วเจ้า เอส เค จะลื่นหรือจะรอดก็มารอลุ้นกันดูฮะงานนี้ <laughs> ฟับ เกียร์กบ เออ เฮ้ยถอยเอาไว้เองสิละ <laughs> งานนี้มึงเซ็ต สวัสดีแล้วก็ทักทายพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น หลายๆทีมงานนะครับที่ยังสู้งานกันอยู่นะตอนนี้ นะครับกับงาน วิ่งดินช่วงหน้าแล้งนี่แหละครับ มันก็มีทั้งยากทั้งง่ายปนเป ผสมผสานกันไปนะครับ เออ เออ ของแท้ละบานนี่ เอาละ ไม่ลื่นก็รอดแค่นั้นเลยครับมีสองอย่าง แต่ถ้าไม่รอดก็คือไม่รอดทั้งไม่รอดทั้งลื่น <laughs> ก็มารอลุ้นกันดูนะฮะ ก็ถ้าได้น้ำก็จะแน่นขึ้นนะครับดินก็จะแน่นขึ้น แต่หลักๆแล้วมันน่าจะเป็นตมซะมากกว่า อ่า อ่า มาดูเจ้าโกโก้ครับโกโก้ โกโก้จะเป็นยังไง จะรอดไหมโกโก้ ผมว่าลื่นแน่เลยโก้มาโก้ <laughs> มามา ไหนล่ะ มามา มามา <laughs> อ่าของแท้ดีว่าเห็นไหม เอาบลอดแท้ เจอเจอว่างสนุกแล้วเอาขี้ดินดาดเนาะ ดินดาดถึงน้ำก็ล่องเบิ่งแล้วว่ะนี่ของแท้แล้วครับ รถรถแมคโครอยู่ดาขึ้น เอาละ ไป ส่งมา ปั๊มไฟฟ้านี่บ่รอดดอก เอ๊ อ่า วนไปออกพุ่น ออกพุ่นเลย อืม บ่ยอมครับบ่ยอม มันจะขึ้นยังไงอีกเอ้า เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ็นลงไปเอาเลยเอาเลย เอา เอาให้มันได้เอาให้มันได้ ถอยไปอีก ถอยไป ถอยไปอีกส่งมาแต่ไกลเลย ส่งมาแต่ถ่ายไปข้อหุ่น งานนี้ครับ มา เหยียบมาเลย เฉียดมา ไป เออเหยียบมาส่งมาไกลๆไหม นั่นแล้วไป พ่อพ่อถอยไปถอยไปแล้วส่งมาไป ถอยไปหาต้นกล้วยบุญ อ่าแก้ว ไว้ถอยไปไกลๆนะเว้ย ถอยถอยก่อนถอยก่อน ไปถอยไปอีกถอยไป พ่อพ่อพ่อเดี๋ยวเอาแมคโคร เออ เรียบร้อยครับเรียบร้อยว่ารอด มาดันดากกันนะ เสียดากให้แมคโครแล้ววะ ดันดากดันดาก เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น เอาละงานนี้ครับ เออ ยกดำเลยมาสั่นว่า ยก ยกอยู่บ่ เอา ไป เย็บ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 อ่าพ่อพ่อพ่อยกรถยกยก ยกเลยเอาปูนี้เลยยังไงก็ได้ปูอยู่แล้ว อ๋อพ่อลงดำลงดำ เรียบร้อยโกโก้เรียบร้อยพ่อลงดำให้แม็คโครอยู่ออก เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ไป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  เอ้ย บ่เป็นแต่บ่เป็นแต่ติดเจอว่างสนุก <laughs> อ่า อ้าวพ่อมาแล้วลง ไปกับบ่ออกคือเก่าละเมิน ค่าขี้ต้มค่าน้ำ ขี้ต้มเอ้ยปันไปปันไปไป โอ้ ถอยด้วยถอยถอย ถอยมา ถอยไปถอยไป พ่อส่งเลย ส่งส่งส่ง ไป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  โอ้ เจอว่างสนุก <laughs> โอ้ นึกว่าสิบ่มีช็อตเด็ดแล้วยังมีตัวนี่ ของแท้ของแท้ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม ให้กำลังใจกันนะครับ สู้ คือเก่าพี่น้องยากง่ายเฮาก็สู้คือเก่านะครับ เอาซอยเฮ็ด ซอยสู้กันไปนะครับผมก่อนจากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับฝากไว้นำครับผม กับช่องร็อกกี้ อินดี้สายจ๊วดทีมงานโทรหนึ่งเฮาครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ